สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซื้อกาแฟ อร่อยมากร้านนี้ อยู่ในเมือง KL เนสกาแฟไอซ์ตู
Hah?
เนสกาแฟไอซ์ตูแต่สตู
Panas.
ตะ
Ais.
ไอซ์
Ais.
อร่อย ดูเขาทำ
ஏண்டி படம்லாம் பிடிக்கிற?
Nanti saya kasih kawan tengok lah.
Ayo.
Abang buat sedap มา
Ya kah?
Sedap แปลว่าอร่อยค่ะ
Ah. Dekat tepi ha.
อันนี้ชาเย็น Tak mau bungkus Nak minum Minum แปลว่าดื่ม มาตลาดค่ะวันนี้ ใส่แมสมาพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวรอกาแฟเย็น คนทำก็เป็นคนอินเดีย พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย เนาะ Abang boleh cakap Siam ke?
Tak tahu lah sikit.
Sikit sikit
<laughs>
สวัสดีครับนี้เขาพูดได้อยู่
Ah.
อร่อยไหม Nanti ya.
Boleh, boleh.
Berapa?
4.5.
4.5 4 เหรียญ50 เซนต์อ่ะน้องอ้อยเก็บเอาเหรียญ5แบงค์5ให้เพื่อน
Okey.
Thank you very much ขอบคุณค่ะ
Welcome. Apa nak? Okay, thank you.
โอเค บ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye ya.